สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ มีคำถามต่อไปไหมคะวันศุกร์ น้องตี้รณิดามี อ่า เพื่อนกัลยาณธรรมท่านใดฝากคำถามไว้กับ อ่า น้องตี้ไหมคะ
ที่ฝากไว้หมดแล้วค่ะพี่วัน
อืม ถ้าหมดแล้ว ให้น้องๆไปเข้าห้องน้ำสัก สองสาม นาทีนะคะ เพราะเราไม่รู้ว่า เอ่อ ถ้าสมมติ การฝึกวันนี้ ไม่รู้ว่าเบื้องบนจะฝึกแบบไหนในแต่ละวันพี่วันจะไม่มีแผนมาก่อนนะคะ บางทีเนี่ยตั้งใจที่จะ อ่า มาพูดอย่างวันเนี้ยก่อนเข้ามาอยู่ดีๆมี อ่า เขาเรียกว่าการเผยแพร่ธรรม ถ้าพี่วันเนี่ยจำไม่ผิด อ่า ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย จะเป็นของ อ่า บ้านนิพพาน อืม บ้านนิพพานนะคะ นานแล้วนะคะ อันนี้น่าจะเป็น อ่า น้องท่านหนึ่งนะคะ เป็นครอบครัวจำปางามนะคะ เขียนว่า อ่า ตัวนี้หล่นมานะคะ หล่นมานะ พี่วันจะชอบมีอะไรแปลกๆ เวลาที่จะเข้ามาสอนธรรม อาจจะเตรียมอีกเรื่องหนึ่ง บางทีก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ครั้งที่แล้วเนี่ย เป็นพระศาสดาของ พระศาสนาคริสต์นะคะ อันนี้ น่าจะเป็นของ อ่า พ่อพระตถาคตเจ้านะคะ จะพูดถึง พระอภิธรรมปิฎก แปดหมื่นสี่พัน ธรรมขันธ์ อืม สรุปได้สี่ข้อดังนี้ อันนี้คือน่าจะเป็นอะไรตั้งแต่ต้นๆที่ตอนมีสถานธรรมอยู่อีกที่หนึ่งนะคะ ตอนที่ยังไม่ได้ย้ายมาที่นี่นะคะ อ่า เขาเรียกว่าเป็นความลับของสวรรค์บ้านจิตทิพย์นิพพานนะคะ นี่นะคะ หล่นมาเลยนะคะ ซึ่ง ซึ่งแบบ ไม่ ไม่ได้อยู่ใน อ่า เขาเรียกว่าการเผยแพร่ธรรม เขาเรียกว่า อ่า อภิธรรมปิฎก แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ สรุปได้สี่ข้อดังนี้ ความลับสวรรค์ บ้านจิตทิพย์นิพพาน หนึ่ง จิตบริสุทธิ์ คือจิตเป็นอมตะ อ่า การละชั่วทำดีทำใจให้บริสุทธิ์และลึกนึกถึงพระนิพพานนั้นถือว่าจิตผู้นั้นบริสุทธิ์ ถ้าใครไม่ระลึกนึกถึงพระนิพพานไม่ได้หรือไม่อยากกลับ ถือว่าเขายังไม่บริสุทธิ์สะอาดเนี่ยนะคะ สอง เจตสิก คืออารมณ์และประสาทสัมผัสทั้งห้า นะคะ มีความพอใจไม่พอใจมากน้อย อารมณ์โกรธน้อยใจ ชอบมากเกลียดมากรักมาก อยากได้มาก ท่านเลยบอกว่าเจตสิกตัวเนี้ย ถ้าใครจะเข้านิพพานแล้ว โปรดปรับอารมณ์ให้เป็นกลาง ให้เป็นการวางเฉยเป็นอุเบกขา ให้ได้มากที่สุด จะได้ไม่มีตัวกิเลสและตัณหาตัวนี้มาควบมาควบคุมนะคะ แล้วก็ตัวที่สาม ท่านบอกว่ารูปประสัญญาห้า นะคะ หรือรูป เอ่อ เขาเขียนว่ารูปขันธ์ห้านะคะ ขอโทษนะคะ รูปขันธ์ห้า เกิดจากธาตุทั้งสี่ ธาตุดินน้ำไฟลมนะคะ ดินคือร่างกาย คืออวัยวะต่างๆในร่างกายที่สัมผัสได้ มีเนื้อหนังมีกระดูกมองเห็นชัดเจนนะ ส่วนน้ำคือน้ำตา น้ำมูก น้ำเลือด น้ำหนอง น้ำกาม น้ำลาย นะคะ สิ่งเหล่านี้ เป็นส่วนของน้ำที่มาประกอบเป็น ร่างกาย ส่วนของลมคือลมที่เราอาศัยหายใจอยู่ทุกวัน มีคาร์บอน คาร์บอนไดออกไซด์ มีออกซิเจน มีไนโตรเจน จนถึง เขาเรียกว่าอากาศตัวอื่นๆ ส่วนธาตุไฟตัวนี้คืออุณหภูมิในร่างกายให้ความอบอุ่นทำให้ร่างกาย นะคะ บางครั้ง ถ้ามีในเรื่องของความร้อนเกิดขึ้น ก็เหมือนคนเป็นไข้นะคะ ก็จะเกิดอาการที่เขาเรียกเผาผลาญในร่างกายตัวนี้ทำให้กระวนกระวาย แล้วก็ขอให้สิ่งที่เป็นกายที่ประกอบด้วยสรรพธาตุดินน้ำลมไฟคืนให้โลก ต้องประกาศคืนให้โลกไม่เอาอีกแล้วนะ ไม่รักร่างนี้ไม่ยึดร่างนี้ ขอให้กายนี้เป็นชาติสุดท้าย เมื่อไม่รักไม่ยึดติด ใช้กายเป็นชาติสุดท้ายประกาศทิ้งกายขันธ์ห้านี้เมื่อไหร่จะได้กายแก้วกายธรรมกายนิพพาน นี่คือสิ่งที่ เรียกว่าบารมีของบ้านจิตทิพย์เมื่อก่อนนะคะ แล้วก็ตัวที่สี่นะคะ นิพพานคือสถานที่ที่เราไม่ต้องมาเกิดอีก ไม่มีการตาย ไม่มีทุกข์ ไม่มีอันตราย ปลอดภัยจากสิ่งที่เรียกว่ากฎแห่งกรรมทุกอย่าง ไม่ต้องมาเป็นคนที่ทำงานหนัก แล้วมีติดหนี้ติดสิน ไม่ต้องตอบแทนคุณอะไร นะ ไม่ต้องวิ่งทำงานให้เหนื่อย แล้วก็ สามารถที่จะมีความเป็นทิพย์อยู่ในสภาวะที่เป็นทิพย์ แล้วก็เป็นผู้ที่เรียกว่าเข้าอมตะนะคะ ตัวนี้ก็มาดูนะคะ เหตุของตัวนี้ผู้ที่ให้พระคาถานี้นะคะ จิเจรุนิ ซึ่งตัวพี่วันเองก็เคยพูดไปแล้วนะคะ ว่าความลับ นะคะ จิคือจิต นะคะ ที่สะอาด จิตที่มีปัญญาแล้ว จิตที่บริสุทธิ์แล้ว เกิดปัญญาสูงสุดต้องหลุดพ้น จากวัฏฏะสงสารให้ได้ นั่นแหละ คือจิตที่เรียกว่ามีความฉลาด ต้องออกจากวัฏฏะสงสารให้ได้ และคืนกลับอมตะทิพย์นิพพานให้ได้นะคะ ให้ตัวเองนั้นเป็นจิตที่เรียกว่านะคะ บริสุทธิ์สะอาดโดย จิตตัวนี้จะถูกควบคุมโดยธรรมธาตุแท้ดั้งเดิมจากแหล่งกำเนิดนะคะ เรียกว่าจิตแท้ดั้งเดิมก็ได้ แต่สำหรับพระไตรปิฎกในหิน หินยานกเถรวาทเนี่ย เวลากลับนิพพานแล้วด้วยพันธสัญญาที่เขาตกลงกันว่านิพพานควรจะเป็นที่จบของขันธ์ห้า เพราะฉะนั้น ส่วนใหญ่ถ้าเอาจิตมาอยู่ในขันธ์ห้าแล้วเนี่ยควรใช้คำว่านะความเลื่อนระดับของจิตปุถุชนตัวเนี้ยจะเลื่อนเข้าสู่ธรรมธาตุแท้ดั้งเดิม คือผู้ที่ไม่มีจิตแล้วที่เป็นจิตสังขารที่มีในเรื่องของความทุกข์ทางจิตนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจึงบอกว่าให้ได้สภาวะนิพพานนั่นเองนะคะ แล้วก็ เจตสิกหรือสิ่งที่เรียกว่าจิเจเนาะปรับอารมณ์ให้เป็นกลางวางเฉยอุเบกขา รุคือขันธ์ห้าคือรูปร่าง รุคือรูปร่างนะคะ ก็ให้เป็นสิ่งที่เรียกว่ารู้ว่าปฏิเสธ นะคะ รูปร่างนี้ซะจะได้ได้กายแก้วกายทิพย์อ่านี่คือนิพพานก็หมายถึงสภาวะที่สงบเยือกเย็นที่สุด แล้วก็เมื่อเยือกเย็นในเวลามีชีวิตอยู่ ถ้าเราพ้นจากโลกนี้ไปแล้วนะคะ สภาวะนิพพานมีที่รองรับอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ คนที่เข้าไม่ถึงนิพพานถ้าอ่านแต่ตำราบางทีก็ไม่เชื่อว่านิพพานสามารถเป็นสิ่งสิ่งหนึ่ง ซึ่งเป็นสภาวะที่พระผู้เป็นเจ้าอยู่ แล้วก็เป็นสภาวะที่มีพระตข่ายญาณสามารถเชื่อมต่อกันด้วยพลังบางอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ไว้เข้าสู่สภาวะนิพพานเมื่อไหร่จะเข้าใจตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะเรียกว่าเป็นธาตุหนึ่งหรือพลังงานหนึ่ง หรือเป็นสภาวะหนึ่ง ซึ่งไม่ได้ต้องใช้ขันธ์ห้า แล้วก็การมองเห็นสิ่งต่างๆ ตาของผู้ที่เขาเรียกว่าเข้าสู่ นะคะ นิพพานได้เนี่ยนะ ก็จะมีอาการต่างๆที่อาจจะเหนือกว่าคนธรรมดา ซึ่งตรงนี้ต้องไปสัมผัสเอง เพราะคำว่านิพพานจำไว้นะคะ นิพพานคือสภาวะที่พ่อพระพุทธเจ้าบอกว่าต้องเกิดขึ้นจากประสบการณ์ตรง การที่จะเอาตำรามาบอกนี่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 เป็นอย่างนี้ ถ้าคนที่อ่านแต่ตำรายังเข้าถึงมรรคผลนิพพานไม่ได้ จะพูดอาจจะไม่กระจ่างแจ้ง แล้วก็ยังไม่ฟันธงนะคะ ว่าการที่คนคนหนึ่งมาแล้วเนี่ยนะ อย่างสิ่งที่พี่วันอยากจะบอกอันหนึ่งนะคะ ครั้งแรกที่พ่อมายกจิตเลย พ่อสอนพี่วันแค่ว่าจำไว้นะ เจ้าเนี่ยมีคู่แฝด นะ จิตที่มาท่องเที่ยวในสังขารตัวเนี้ย พ่อจะเรียกว่าเป็น จิตสังขาร แต่สิ่งที่เป็นธรรมธาตุแท้ดั้งเดิมคือความบริสุทธิ์ตัวเนี้ย พ่ออาจจะต้องให้ตรงกับพระไตรปิฎกเพื่อให้ลูกไม่เขว นั่นคือพระไตรปิฎกในฝ่ายหินยานเถรวาทจะบอกว่า เมื่อไหร่ที่ลูกนั้นผันตัวเองไปเป็นธรรมธาตุแท้ดั้งเดิมได้ นั่นคือลูกน่ะได้สภาวะนิพพานเรียบร้อยแล้ว ซึ่งสภาวะดั้งเดิมตัวเนี้ยจะไม่ปรุงแต่งให้ลูกไปเกิดในที่ใดๆอีกต่อไป และการที่พ่อจะมองเห็นได้ก็คือหมายถึงว่า เปรียบเหมือนนะคะธรรมธาตุดั้งเดิมตัวเนี้ย เหมือนกับฟองไข่ฟองหนึ่งลักษณะจะเป็นอย่างเงี้ยเป็นลูกเหมือนฟองไข่ฟองหนึ่ง และ ในการที่ลูกเนี่ยเอาจิตสังขารตัวเนี้ยนะไปสร้างในการที่เขาเรียกว่าอาศัยแอบอิงอยู่กับสิ่งที่เรียกว่าสัญญาเวทนานะคะสังขารการปรุงแต่งจนถึงการที่เรานั้นมีในเรื่องวิญญาณหรือจิตตัวเนี้ยการจำได้หมายรู้ตัวเนี้ยเขาจะอยู่โดดเดี่ยวไม่ได้เขาก็ไปออยู่ในสิ่งที่เป็นรูปร่างบ้างสิ่งที่เป็นแบบว่า ความรู้สึกนึกคิดแล้วก็ความรู้สึกในส่วนที่เราเนี่ยมีอารมณ์ต่างๆซึ่งจิตตัวเนี้ยจะกระเด้งไปอยู่แต่ละที่ไม่สามารถรับทีละห้าอารมณ์ได้จะรับได้ทีละอย่างในการเขาเรียกแฝงสถิตอยู่นะคะ สิ่งเหล่านี้ถ้าเมื่อไหร่ที่ จิตตัวนี้มีความตื่นดีในความเป็นสิ่งที่เรียกว่าวิเศษสูงสุดคือปัญญาสูงสุดบุญสูงสุดแล้วเนี่ย จิตก็จะมีการทำพลังงานที่เรียกว่าความสะอาดบริสุทธิ์หรือมีความชอบธรรมเกิดขึ้นในจิตความไม่เห็นแก่ตัวความพยายามที่คิดว่าเออทำอะไรเพื่อที่จะตอบแทนคนที่เรามาอยู่ด้วยด้วยความเคารพรักเช่นพ่อแม่เช่นพระศาสดา หรือการที่ทำสิ่งใดก็ตามที่จะให้ชีวิตตัวเองรุ่งเรืองขึ้นมันเป็นสภาวะของจิตสังขารที่ไปในฝ่ายกุศลเมื่อไหร่ที่เริ่มทำในส่วนที่มีบุญขึ้นนะคะถ้าตอนมาเกิดสมมุติว่าในหนึ่งร้อยข้อ เลเวลของความเป็นมนุษย์เนี่ยมีอยู่ห้าสิบข้อที่ทำผ่านมาแล้วแต่อีกห้าสิบยังทำไม่ผ่านนะคะจำเป็นต้องมาอยู่ในส่วนของกามภพนะคะถ้าสูงกว่าเทวดาอ่า อ่าเขาเรียกว่าจากมนุษย์ขึ้นไปแต่เป็นเทวดาเขาอาจจะทำผ่านมาแล้วนะคะประมาณหกสิบข้อเป็นพรหมเนี่ยทำผ่านมาแล้วประมาณเจ็ดสิบข้อ แต่ตอนเนี้ย ยังไม่ครบร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อไหร่เนี่ย จะยังไม่จบกิจจะยังแบบว่า หยุดทำความดีไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องมาเกิดสำหรับมนุษย์เนี่ยห้าสิบข้อที่เรามีผลบาปมาห้าสิบแล้วก็ผลดีมาห้าสิบเพราะฉะนั้นในสิ่งที่เราเริ่มทำดีเราก็เถิบจากห้าสิบข้อตัวนี้เริ่มก้าวสู่ห้าสิบเอ็ดจนเกือบไปถึงร้อยเนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้น คือธรรมธาตุแท้ดั้งเดิมตัวนี้จะติดอยู่ที่ความสว่าง ความสว่างไสวที่เป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าจิตดั้งเดิมแท้ที่เก็บไว้ในพระนิพพานตัวนี้จะเป็นของขวัญที่จะมาในการให้ เรียกว่าเหมือนปริญญาบัตรเหมือนในการที่เราเนี่ยนะอ่าก้าวผ่านตรงนี้โอ้ครบร้อยข้อแล้วผ่านบททดสอบแล้วอ่ะให้ไปเลยนะธรรมธาตุดั้งเดิมแท้ให้ไปทำในร้อยข้อที่ไม่ผ่านให้เต็ม เมื่อเต็มแล้วความสว่างไสวตัวเนี้ยของธรรมธาตุแท้ดั้งเดิมจะรู้ รู้ว่า จิตคู่แฝดที่เป็นจิตสังขารตัวเนี้ยได้ทำพันธสัญญาให้จิตตัวเนี้ยพ้นทุกข์และบริสุทธิ์ได้แล้วเพราะฉะนั้นเตรียมมารอรับกลับเมื่อเตรียมมารอรับกลับสิ่งที่เป็นญาณบารมีตัวเนี้ยก็จะส่งสัญญาณเป็นเหมือนบุญจากพระนิพพานตัวเนี้ยนะ เป็นในลักษณะรูปของแสงพลังบุญหรือประทีปธรรมตัวเนี้ยเข้ามาทำให้เนื้อตัวชีวิตผู้นั้นเนี่ยเกิดอาการที่เขาเรียกว่าเลื่อนจากปุถุชนคนธรรมดาเป็นอรหันต์นะคะเพราะฉะนั้นหรือขีณาสพหรือเป็นอริยบุคคลขั้นสูงคือผู้จบกิจแล้วก็จะทำให้สิ่งที่ท่านให้มาตัวเนี้ย มารอเลย นะ ควบคุมจิต สังขารตัวเนี้ย และขันธ์ห้าตัวเนี้ย ได้สร้างดีมาถึงที่สุดแล้วให้ของขวัญตัวเนี้ยที่เป็นนะคะคู่แฝดตัวเนี้ยลงมาประกบพอลงมาประกบปุ๊บเนี่ยตัวปัญญาตัวสิ่งที่เราเคยหม่นหมองเรื่องอะไรเขาจะกำจัดทิ้งเลยความเศร้าหมองเหรอกิเลสเหรอเอาออกไปนะอ่าตัวราคะโทสะโมหะเนี่ย ให้กระเด็นกระดอนออกไปเพราะฉะนั้นสิ่งที่กระเด็นกระดอนบางคนบอกว่ากิเลสออกไปแต่ในความเป็นจริงแล้วพระนิพพานเนี่ยเอาออกหลายอย่าง กิเลส ตัณหา แล้วก็อุปทาน อวิชชาอกุศลกรรมด้วยนะคะตัวนี้ถูกกำจัดออกไปทำให้ความบริสุทธิ์ของเนื้อตัวชีวิตของท่านผู้นี้ก็จะโพล่งขึ้นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนก็จะสามารถอธิษฐานเห็นแสงบุญหรือเห็นกายทิพย์กายแก้วซึ่งเขามีพลังนะคะหรือเขาเรียกถ้าเป็นพระไตรปิฎก นะคะเขาจะเรียกว่าธรรมธาตุดั้งเดิมแท้อันนี้คือสิ่งที่ไม่โดนพระไตรปิฎกตีถ้าเกิดเราเนี่ย ตอบว่าเรามีธรรมธาตุแท้ดั้งเดิมจากแหล่งกำเนิดตัวเนี้ยมาจัดการขันธ์ห้าควบคุมขันธ์ห้าแล้วเมื่อแตกทำลายนะคะจากโลกนี้ไปแล้วหมดอายุไขอะไรที่เป็นของโลกคืนให้โลกสรรพธาตุ ดินน้ำไฟลมคืนหมดนะคะจะเหลือแต่จิตเดิมแท้หรือธรรมธาตุแท้ดั้งเดิมที่มาจากพระนิพพานซึ่งในตำราของพระผู้เป็นเจ้าจะบอกนี่คือวิญญาณที่บริสุทธิ์ อ่าเนี่ยเราต้องเก่งหลาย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 ถ้าเกิดแบบว่าเออสำนักพุทธมาตีว่าเออสอนผิดนู่นนี่นั่นอ้าวก็ในพระพระไตรปิฎกสอนแบบนี้แต่ในเบื้องบนตัวเนี้ย แล้วก็ในลักษณะสิ่งที่พระบิดาเนี่ยคือผู้ดูแลจักรวาลนะเวลาส่งให้พระศาสดาองค์ใดลงมาณภูมิภาคใดก็ตามนะคะสิ่งเหล่านี้เราก็สามารถที่จะเอาสิ่งเหล่านี้มาประยุกต์ใช้ในตัวตนของเราถ้าเราจะบอกว่าเราอยู่ในหินยานเถรวาทหรือในพระในประเทศไทยที่เขาเคารพนับถือกันถ้าเราบอกว่าเราอยู่ในหินยานเถรวาทเราต้องบอกว่าสุดท้ายแล้ว สภาวะนิพพานคือสิ่งสิ่งหนึ่งนั้น เราจะได้ธรรมธาตุแท้ดั้งเดิมจากแหล่งกำเนิดอ่านี่คือสภาวะนิพพานแต่ถ้าเราอยู่ในฝ่ายของมหายานนะเราได้จิตพุทธะ จิตประภัสสร อ่า แต่ถ้าเราอยู่ในฝ่ายของเทพเจ้าพระผู้เป็นเจ้า เราได้ วิญญาณบริสุทธิ์ จากเบื้องบนจากพระผู้เป็นเจ้าที่มาในเรื่องของการที่ช่วยเหลือ และดึงเราจากความผิดที่คุณพ่อ นะคะพระอาดัมคุณแม่พระเอวาเคยทำพันธสัญญาแล้วผิดพลาดกับท่านเรากลับมาทำพันธสัญญาใหม่ขอกลับไปยังสิ่งที่เรียกว่าสวนเอเดนนะคะ คือสิ่งที่มีสภาพความเป็นทิพย์ทั้งหมดไม่ตายนะคะแล้วก็ทุกอย่าง นะคะ สามารถ ที่จะนึก ที่จะคิดสิ่งนั้นก็จะมานะคะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ เป็นความสะอาดบริสุทธิ์ ท่านจึงบอกว่า สิ่งที่ พระศาสดาแต่ละพระองค์ลงมาเนี่ยถูกเลือกจากทีมทูตสวรรค์ ทีมทูตสวรรค์ใครดูแลก็คือทีมงานพระบิดาทีมฉุดช่วยเข้าพระนิพพานคือใครก็คือทีมพระบิดาเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ตัวพี่วันจึงบอกว่าณวันหนึ่งพี่วันเนี่ย นะคะเคารพทุกพระศาสดาทุกพระศาสนาเพราะพระบิดาเนี่ยบอกให้พี่วันใจกว้างแล้วเวลาพี่วันไปอยู่ตรงไหนตรงไหนพระบิดาจะใช้งานอะไรก็ให้พี่วันเรียนรู้ว่าถ้ามาอยู่ตรงนี้การสอนธรรมในเรื่องของตัวปัญญาตัวเนี้ยเพื่อไม่ให้มีความขัดแย้งเกิดขึ้น ลูกจะต้องกว้างและสิ่งที่พ่อให้ใช้เป็นครั้งครั้งก็มีคุณพี่ท่านอาจารย์สุขนะคะเคยถามว่า อภิญญาญาณ สิ่งเหล่านี้ท่านต้องอนุญาตใช่ไหมใช่ มันต้องตรงจริตเราด้วยแล้วเราจะต้องใช้อะไรตอนไหนท่านก็จะมีลักษณะเขาเรียกว่าฝ่ายสนับสนุน เหมือนท่านเนี่ยรู้แล้วว่าท่านเนี่ยต้องบิณฑบาตเราแต่บุญบารมีเราเนี่ยท่านอยากจะให้กว้างกว่านี้แล้วก็ มีในเรื่องของพลังต่างๆกว้างกว่านี้เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้พี่วันก็บอกท่านไปว่าถ้าพี่วัน พูดอะไรที่เกี่ยวกับธรรมในเรื่องนิพพานกับพระพี่วันจะต้องอธิบายได้ทุกศาสนาแล้วเอามาบอกว่าเนี่ย คือที่ที่เดียวกันคือที่ที่บริสุทธิ์เหมือนกันแต่เพียงแต่ที่บริสุทธิ์ตรงเนี้ยนะถ้าเป็นศาสนาอื่นที่เป็น เทพเจ้าจะบอกว่ากลับสู่ชีวิตอมตะนิรันดร์กาลอมตะนิรันดร์กาลคือไม่ตายไม่ทุกข์อีกต่อไปตรงกับสภาวะที่เรียกว่าพระนิพพานเพราะตรงเนี้ยพี่วันจึงพยายามที่จะมาเป็นคนที่เวลาพ่อถ่ายทอดอะไรลงมาพี่วันจะรีบบอกน้องเพื่อให้น้องไปอยู่ที่ไหนก็ตามแล้วน้องเนี่ยต้องแสดงธรรมหรือน้องเนี่ย ต้องการที่จะขอตัวช่วยจากพ่อน้องจะรู้ว่า ส่วนใหญ่พี่วัน connection หรืออาจจะเป็นบทกลอนก็ได้อะไรก็ได้แล้วแต่น้องถนัดนะ อาจจะเป็นขอพ่อใหญ่ในจักรวาลผู้ทรงฤทธิ์โปรดยกจิตไม่ปวดใจไม่เศร้าหมอง ด้วยละชั่วสร้างความดีไม่ลำพองโปรดปกป้องสู่วิมุตติพ้นทุกข์เอ่ยขอพ่อใหญ่โปรดเมตตาช่วยลูกๆด้วยขอโปรดช่วยประทานพรให้สมหวัง โปรดเมตตาประทานบุญสู่พลังอัศจรรย์เป็นอมตะนิรันดร์กาลเนี่ยก็คือสิ่งที่เราไม่ไม่ต้องเป็นบทสวดแต่ใจเราอ่ะมันมีความรู้สึกอย่างนี้กับพ่อพ่อสามารถแปลได้ทุกคำศัพท์จากหัวใจของลูกแม้ลูกเนี่ยจะอยู่ในภาษาใดก็ตามเนี่ยคือความอัศจรรย์ที่วันหนึ่งคนเราปฏิบัติแนวนี้แต่มีพ่ออ่าเรียกว่าไปชุบเลี้ยงหรือไปดลจิตดลใจไปดูแลรักษาก็จะทำให้สิ่งต่างๆได้มาเจอกันแล้วก็ไม่ได้ขัดแย้งอะไรในสิ่งตรงนั้นมีแต่ความรู้สึกว่าเนี่ยเป็นความเอ็นดูของพ่อที่ทำให้เรามาเจอกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าพระนิพพานสามารถให้เจอสกุลที่อยู่ในร่างมนุษย์ได้และวันนี้ก็ดีใจนะคะที่เราได้มาเจอกันและเดี๋ยวเข้าห้องน้ำสัก สองถึงสาม นาทีนะคะแล้วก็เตรียมที่จะเรียนรู้จากเบื้องบนนะคะวันนี้ก็กราบสวัสดีวิดีโอนี้ก่อนนะคะขอบคุณที่ติดตามนะคะนะเดี๋ยวปฏิบัติบูชาพร้อมกันนะคะแต่อันเนี้ยถือว่าเป็นโรงเรียนแล้วก็ถือว่าพ่อใหญ่นะคะจะจัดครูบาอาจารย์ท่านใดมาสอนอันนี้ก็ยังไม่รู้นะคะวันนี้สวัสดีวิดีโอนี้ก่อน